อาจูหายไปไหนล่ะ
นั่งอยู่นั่นป่ะ
ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ดีมากๆครับหมอกเยอะแล้วก็คนมาเที่ยวเยอะมากทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ตอนนี้น่าจะกิโลเกือบสองกิโลครับที่รถติด ก็ย้อนสอนกันบ้างครับ ไปเรื่อยๆครับ พี่บอยอ่ะ เดี๋ยวก็มามั้ง ตำรวจมาพอดีนั้นรวบมนนี่เลย ไม่รู้จะออกยังไงเหมือนกัน นี่เหมือนเลยติดป้ายของกลางเนี่ย หลอกให้เข้ามาไง
เขาก็รวบทีเดียวนะ
เออ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงอุทยานป่าหินงามเรามาดูดอกกระเจียว
อีกแล้วครับ
อีกแล้วครับท่านวันนี้เป็นไงครับ หมอกหมอกโคตรเยอะ หมอกเยอะไม่พอคนก็เยอะไปซื้อตั๋วก่อนพี่สามสิบบาท
เราต้องไปขึ้นตรงไหนอ่ะ
นี่นี่ซื้อตั๋วนี่ นี่ครับ ก็โอ้มากันหลากหลายเยอะมาก ไปเราไปซื้อตั๋วก่อนครับ วันนี้น่าจะคิวยาวๆ
ขายป่ะครับหรือว่าไง อ๋อเท่าไหร่เอ่ย อันนี้สามใบครับ
มันปัญหาคือมันเอากลับไม่ได้ลม ไปมาต่อแถว
ต่อแถวไหนอะ
ตามไปที่รถเหลืองตามไปที่สีเหลือง
ไม่มีบัสทำไมเดินนำหน้ากันวะ เจ๋งเจ๋งมากเลยนะ
หมดไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งหน้า พี่แจ็คจ่ายตั๋วกี่บาท พี่แจ็คจ่ายตั๋วกี่บาท สาม พี่แจ็คต้องจ่ายเพิ่มนะนั่ง <laughs> อ่าได้ขึ้นรถแล้วครับ รถออกแล้ว เอาฝั่งนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ก็ผู้คนหนาแน่นมาก
ค่ะทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะจุดนี้จะเป็นบริเวณ
เสียงดังหน่อยนะครับรถเสียงดังหน่อยก็
ค่ะ ท่านใดนะคะที่อยากจะรับชมสายหมอกในยามเช้าหรือว่าพระอาทิตย์ตกในยามเย็นก็สามารถนำเต็นท์ของท่านมาได้ที่นี่เลยค่ะและหากจะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอีกแล้ว ดอกกระเจียวป่าหินงาม ชัยภูมิ วันนี้ก็ได้ของแถมครับ หมอกฟินฟินหมอกโคตรเยอะ สงสัย ไม่รู้จะเห็นดอกกระเจียวไหมแต่ว่าได้แน่ๆได้หมอก เดี๋ยวเราไป ผาสุดแผ่นดินกันครับ ไปถ่ายรูปกันดีกว่า ครับ นี่ก็ จุด ถ่ายภาพที่ระลึกครับ มีรถฉุกเฉิน แอมบูเลนซ์ไว้ดูแล ทางนี้ก็เป็นทางเดิน อำนวยความสะดวกให้กับรถเข็นด้วยครับ
และที่ธรรมชาติด้วย
โอ้ฟินมากๆ หมอกก็เยอะ คนก็เยอะครับ ก็จุดถ่ายรูป สวยดี เป็น จุดชมวิว จุดถ่ายรูป ก็จะไปอยู่ตรง ยอดตรงนั้นครับ แล้วก็ถ่าย นี้ถ่ายไปก็ไม่ค่อยชัดครับ มันมีผาก่อรักอยู่ ตรงนั้นก็ไม่ค่อยมีคน น่าสนใจอยู่เหมือนกัน เป็นไงครับพี่แจ็ค บอกแล้วให้เดินขึ้นมา
แค่นี้กูก็หอบแล้ว
มีหมอกด้วยนะ ถ้าเดินขึ้นมาระหว่างทางนี้สุดยอด ประหยัดไปตั้งสามสิบบาท
เออ แค่นี้กูยังพูดไม่เป็น
แล้วขึ้นมาซื้อน้ำกิน
จะบ้าตาย
นี่ครับ ผาสุดแผ่นดิน เนี่ย ดูตรงป้ายตรง ก็ระมัดระวังกันเอานะครับ ก็บรรยากาศเส้นทาง เดินไปดูทุ่งดอกกระเจียวครับ วิวโคตรดี ครับสมาชิกครับพี่บอยพี่บอยบอยประตูสี่
จะได้รู้ว่าเขาพูด มันเรื่องจริง
ไปดูใน TikTok ก็ได้
พี่แจ็ค แอล เอส
เขาไม่ไปหรอก
เหนื่อยไหมพี่
ยังไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยหรอกพี่แค่นี้เอง
กูด่ามึงในใจอยู่ตอนนี้
กินยาลดความดันยัง
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไร พี่สะกดเอาก็ได้
กินยากินยาความดันยัง
ยัง
อ้าวบอกให้กินไม่กิน
อย่าแกล้งเหนื่อยดิพี่
ยาอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
เป๋าอยู่กระเป๋าอยู่กับรถ
คือเลยไหมเนี่ย อยู่นี่
วิ่งลงไปเอายา
กินเลย
กินกลืนไปเลย
ไม่ใช่ว่ารอกินข้าวค่อย
เม็ดมันนิดเดียวเอง
ครับ
อืม
อ๋อ
ผมนิดเดียว
มันหยอดลงมาจากใบครับ
มันมาจากต้นไม้
มันยังไม่ถึง
ใครจะไปข้ามกล้องได้
ครับเรามาถึงทางเดินลงสู่ทุ่งดอกกระเจียวกันแล้วครับ ก็เดินตามเส้นทางนะครับอย่าออกนอกเส้นทาง ช่วยกันรักษาธรรมชาติจะได้ มาดูกันเรื่อยๆครับ อ้าวว่าไงครับ
ลมมันพัดมันเป็นละอองหมอก อาจูหายไปไหนล่ะ
นั่งอยู่นั่นป่ะ
อ๋อจูยังถ่ายอยู่เลย นู่น ไปเราเดินเดินมาถึง ช่างภาพ
ถ้าน้องถ่ายเราก็เดินไปด้วยกัน
ก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ อย่างท่วมท้น อากาศดี ดอกเยอะ สุดๆ เอาลุงแจ็ค
ครับ
แล้วรีบเดินแล้วเดี๋ยวพาเดินไปมอหินขาวต่อ
โอ้โหผมเป็นบอยอินขาว วิ่งข้ามโลกไปอีกสองร้อยโล
อืม ครับดูบรรยากาศครับ โคตรฟิน เห็นว่าถ้าใครชอบแบบนี้ก็ ดูวันที่ฝนตกก่อนนะครับ สักวัน เราก็จะได้บรรยากาศฟินๆหมอกจัดๆแต่ในนี้นอกจากหมอกรู้สึกมันจะมีฝนแล้ว ก็ ดีครับชอบ แฮปปี้ แบ่งเวลามาพักผ่อนกันบ้างนะครับ บรรยากาศโคตรดี ถ้าได้ผูกเปนอน จะฟินมาก
โอ้ย เมื่อยเลย
พี่แจ็คมีข่าวดี ถึงทางออกแล้ว แต่มีข่าวร้าย เขาบอกทางปิดให้กลับทางเดิม
ไม่จริงอ่ะ
ของนักท่องเที่ยวนะคะเป็นจุดรอรถค่ะขอให้ของจะทันใดนะคะที่ชมทุ่งดอกกระเจียว
อ่า กระจายรายได้ชุมชน
เออไประหว่างรอรถครับเราไปหา กิจกรรมเล่นกันดีกว่า คนประมาณ สามหมื่นล้าน อยู่ที่นี่ครับ นู่นนู่นพี่แจ็คอยู่นู่นเต็นท์ขาวๆ
อะไรวะ
ยิงธนูไง
อันนี้คืออะไรขอป้าย แล้วมันจะมองเห็นเป้าวะ
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ห้องน้ำก็ทำดีนะพี่
เออวางเข้าห้องน้ำก่อนเว้ยพอดีแหละ
ดูทรงดี
รอปวด
เล่นธนู
ยังไงยังไงทางนู้นทางนู้นว่างอยู่ทางนู้นว่างอยู่
เป็นไปเล่นทูนะทูนะ ราคาคิดยังไงครับ เจ็ดลูกสี่สิบ เข้าเป้าทุกอันคืนตังค์ไหมครับ
เอ่อเข้า
<laughs>
เข้าผ้าเหลืองห้าดอกได้ผ้าห่มผืนใหญ่
ไอ้ยา
ไอ้ยะ
ผ้าเหลืองหกดอกได้เอ่อเป็นพระ
โอ้
พระเหรียญพระ
ครับ
ก็
ซื้อผ้าห่มเลยได้ไหมครับ <laughs>
ปวดขา
อ่ะพี่แจ็คเอาไงเดี๋ยวตั้มเล่นก่อน
เอาดิ เอาดิ เฮ้ย
เอามันอย่างเดียวแล้ว
เออ
ไม่เมื่อกี้ฟุก
จะได้เหรียญจะได้เหรียญพระไหม
ซื้อเดี๋ยวพี่ง่าย
ไอ้ยะ ทำไมไม่เหยียดตรงๆวะ
ไม่ได้เป็นข้ออ้างไงพี่เวลายิงไม่เข้าเป้า
แต่ทางนี้ไม่ได้วะ
ไหนขอเช็คผลงานครับ
ถ่ายรูปเก็บไว้ได้
เช็คผลงานตัวเองครับ
เจ็ดลูกสี่สิบนี่พี่
อย่ายิงมานะพี่แจ็ค
รับรองแน่นทุกดอก
ใส่ตั้ม
ตอนยิงอะไรนะตอนยิงเป้าไม่เข้าพอคุณเดินมานี่กลางเลยอ๋อ
อะไร
ยิงหนู
อึ้ง
<laughs> ยิง
ยิงอึ่ง
จับอึง
เอาธนูไปไล่จับอึ่ง
เราไปหาเก็บเห็ดดีกว่า
มาตาฉันละฉันจะแก้ตัว
เอา เอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์
โอ้
ฉันจะแก้ตัวใหม่
แกฉันยิงเข้าอย่างนี้เด้
นี่เห็นไหมล่ะ
ใส่ใครมาวะ มันอะไร อันแรกเลย
เออไม่ถ่ายอันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ถ่ายมาเปรียบเทียบอะ
เออ ก่อนหลัง
ไม่ได้ต้องเอาของดีลง
ก่อนซ้อมตอนซ้อม
มี
ประเด็นคือสรุปแล้วที่มามาทุ่งดอกกระเจียว
กับตอนเอาจริง
เอ่อเจ็ดดอกสี่สิบบาท
ชุดเท่าไหร่
ไอ้ยะ
สี่สิบ
สุดท้ายและท้ายสุด
ซูมไปให้มัน
สู้ไม่ได้พี่
ท้ายและท้ายสุด
อ๋อมันซูมไม่ได้
ครับ
แจ็คอย่าเพิ่งปล่อยแจ็คอย่าเพิ่งปล่อยนะ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
มืดมืด
ไม่สั่น โอ
โอเคขอบคุณค้รับ
ขอบคุณครับมันดีมันดี แล้ว นะ อุตส่าห์ได้ผมมาแต่เช้าอ๋อไม่รู้
ชุมชน ขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน มาเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติของเรา ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่อยากสมทบทุนการศึกษาให้กับยุวมัคคุเทศก์สามารถมาหยอดได้ที่กล่องด้านหน้าได้เลยค่ะ
อ่ะอายุวันโนสุขัง อาลัง
อะไร เราขอเดินทางปลอดภัยนะ
<laughs> ไปพี่
ไปไหน
กลับบ้านดิ
หากินข้าวก่อนหิวข้าว
กินไหนอ่ะ
จะกินตามสั่งหรือว่าจะไปกินข้างล่าง
กินจะกินแถวนี้หรือว่าออกไปข้างนอก
ไอ้ตรงข้างล่างที่เราเคยกินมา
มา มารถมา มาครับเราก็ ลงจากทุ่งดอกกระเจียวแล้วเราก็ภารกิจเรามาดูดอกกระเจียวป่าหินงามปีนี้รอบนี้งดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อ อะไรพี่
ใจรถแห่
พูดไปเรื่อย
อยู่ในกล่องหรือเปล่า อ่ารอดแล้วเกือบได้เข็นกลับบ้านนะพี่ <laughs> เฮ้ยไอ้รุ่นไอ้รุ่นนี้ไม่ รุ่นนี้ถีบกุญแจได้อยู่
ได้ที่คอ
<laughs> ได้อยู่ ยอมยอมอยู่
คอเลย
ถ้าขายแล้วเราเราก็ประกาศขายไปเลย
<laughs> ครับไงล่ะพี่
นะ
นั่งรถตู้อะ
ขายรถจอดอยู่ที่อะไรนะอุทยาน
มารับรถเองได้ที่อุทยาน
<laughs> ครับเดี๋ยวเก็บของเตรียมตัวเดินทางครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวโอเค โอ้ครับ ว้าบ
นี่ไง
โอ้ อ้าว
เฮ้ยอร่อยว่ะ ดีเลย
สารแน่
งาม
อ๋อ
ครับ ครับกินแล้วครับเดี๋ยวไม่ทันหิวครับ กินข้าวครับนี่กับข้าววันนี้ครับ
แต่ถ้าเป็น
ก้อยเนื้อ ย่าง
อ่า signature ที่อยู่อยู่ตรงนี้
ตำปูปลาร้า ลาบหมูและกะเพรา
กะเพรา
หมูกรอบ
หมูกรอบ
เออโอเคหมูกรอบครับแต่แถมแถมถั่วฝักยาว
ถั่ว อันนี้มาจากอินเดียหรือเปล่าเนี่ยมีถั่วด้วยมีถั่วไหมบัง
เฮ้ย นี่มีถั่วไหม
บังมีถั่วไหมมีถั่วไหมมีถั่วไหมมีมี
มีถั่วไหมอ่า อ่าเป็นไงเป็นไงครับ อืมร้อน
โดน
<laughs>